สวัสดีวันที่ เก้า พฤษภาคมครับผม วันนี้จะพาไปเกาะติดชีวิต ผมกันฮะ <laughs> วันนี้เล่นดนตรีที่ร้านฟังดูเพลินครับผม อยู่อำเภอเมืองปทุมธานีครับ ร้านนี้ก็เปิดมาหลายปีแล้วนะครับผม สี่ห้า ปีได้แล้วครับผม ก็เล่นประจำที่นี่วันอังคารนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ ที่นี่มีดนตรีทุกวันนะครับ ก็มีวันละสองรอบนะฮะ รอบสองทุ่มครึ่งแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งนะครับ อีกกิจกรรมที่ผมชอบนะครับ คือการร้องเพลง เล่นดนตรีนะครับดีดกีตาร์อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้จะอัดเพลงกลิ่นนะฮะของวงทีโบนนะครับ เป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบอีกวงหนึ่งครับ เป็นวงแนวเร็กเก้นะฮะ ตอนนี้เราก็ sound check กลองไฟฟ้า เขาเรียกกลอง Octapad นะครับผม นี่ช่าง sound ของเรานะครับ ประมาณนี้ครับผม ผ่านไปผ่านมานะครับเรียนเชิญนะครับที่ร้านฟังดูเพลินนะครับ เปิดบริการทุกวันครับผม เริ่ม sound check กันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เราไปฟังเพลงกันเลย
โยโย่โย่
คล้ายแค่กัน ดังกับเราได้อยู่ในฝัน เมื่อตัวฉันได้มาอยู่ใกล้เธอ หอมตัวเธอ ทำให้เราต้องมาพลั้งเผลอ ดันไปเผลอหายใจอยู่ข้างกัน ลมเอ่ยอย่าพัดเลยตอนนี้ กลัวจะจางหายไป กำลังเพลิน กับการได้หายใจ เอากลิ่นกาย ข ของเธอในยามใกล้กัน หอมกลิ่นเหลือเกิน จะสูดเข้าไป ฉันยังหายใจ เอาไว้มากพอขอสุดขอดม สุดบ่มเอาไว้ หอมกลิ่นหัวใจ เมื่อฉันได้ใกล้เธอ ขอเพียงเธอ มีเวลาได้อยู่ข้างฉันเพียงเท่านั้นฉันคงสุขหัวใจ ไม่โดนตัว กลัวจะทำให้เธอได้พลองเพียงปลายก้อยฉันยังไม่คิดเลย พอใจ จะหอมเพียงกลิ่นกาย คงไม่จางหายไป เพราะความจริง เธอหอมไปถึงหัวใจ สูดเท่าไร ความหอมมันคงไม่จาง หอมกลิ่นเหลือเกิน จะสูดเข้าไป ฉันอยากหายใจ เอาไว้มากพอ ขอสุดขอดม สุดบ่มเอาไว้ หอมกลิ่นหัวใจ เมื่อฉันได้ใกล้เธอ
ขอบคุณที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ